สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ให้กับน้องไอศครีมนะคะของเราวันนี้นะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย อ่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยค่ะทุกคนค่ะ เราจะไม่รวยทิปกันนะวันนี้นะ เราจะไม่รวยทิปโอเคไหม เราสิบอรวยทิปเด้พี่น้อง สวัสดีทั้งหกสิบคนดูนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวติมขออนุญาตบอกตัวรูดตัวฟันตัวเคาะให้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไอติมให้สามสามเก้าห้ามันออกสามมันออกอะไรนะห้าสามไอ้ไม่ใช่สามห้าศูนย์เก้าสามตัวมาครบหมดเลย อืมสามห้าศูนย์เก้ามาครบหมดจ้ะ อ่ะวันนี้ทุกคนขอขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ก่อน รอบที่แล้วทุกคนอย่าหาว่าไม่เข้านะ เข้านะคะ ทุกคนค่ะ อืมอ่ะทุกคนใครที่อยากจะเข้าลิงก์ บ้าอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ไลน์ Official ของของอาจารย์ไอติมบ้าง ไลน์ Official ของอาจารย์ไอติม ทุกคนใครอยากเข้า ไลน์ Official ของอาจารย์ไอติมบ้างคะ กดหนึ่งมาให้หน่อย หรือไม่ก็เพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไอติมขออนุญาตเพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ ดีกว่า ดีปะ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ แอด อ่ะทุกคนขออนุญาตเพิ่มก่อน ไอ ติม แล้วก็แปดเก้า นี่ ไอติมแล้วก็แปดเก้าอ่ะทุกคนเพิ่มตรงนี้ก่อนจ้ะหรือไม่ก็กดหนึ่งไว้เลยจ้ะ เพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือไม่ก็กดหนึ่งให้ติมไว้เลย สายด่วนรัฐบาลไทยลงให้ก่อนใครในในห้องนี้ ในเข้าไปปุ๊บจะเจอความสวยความตะลึงตึงโป๊ะของอาจารย์ไอติม นะคะความสวยมันจะเกิดขึ้นจากตรงนั้น ไอ ดี ไลน์ ตรงเนี้ยเพิ่มง่ายมากทุกคนไม่ต้องคลิกเข้าลิงก์เข้าอะไร เพิ่มแค่ ไอ ดี ไลน์ ตรงเนี้ยมีมีตัวตัว A ม้วนตรงนี้นะคะตัว at นะคะ แล้วก็ตัว I ตัว T ตัว I ตัว M แล้วก็เลขแปดเลขเก้าแค่นี้เลยเพิ่มไปเลย แล้วก็เพิ่มมาแล้วก็ส่งสติกเกอร์ไว้แค่นั้นจบ โอเคปะ เพิ่มแล้วส่งสติกเกอร์ไว้แค่นั้นเลย เข้าใจไหม เพิ่มแล้วก็ส่งสติกกงสติกเกอร์ไว้เลยค่ะ ถ้าโอเคพิมพ์โอเคให้หน่อยคุณแม่ เร็วๆนะคะทุกคนค่ะเพิ่มเพิ่มง่ายๆทุกคนวันไหนที่อาจวันวันไหนที่ไอติมอาจจะแบบไม่ได้มาไลฟ์สดให้ดูกันอย่างเงี้ยทุกคนก็จะได้เข้าไปรับแนวทางตรงนั้นเข้าใจไหม เข้าใจปะมันมันจะค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะบางวันไอติมอาจจะเอ่ออ่า นอนกอดผู้ชายอยู่นอนกกผู้ชายอยู่อย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดประมาณห้าวันเด้ออย่างเงี้ยเออเธอก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยเพราะว่าคือฉันก็สามารถที่จะส่งแนวทางให้เลยถึงแม้ว่าฉันจะนอนกอดผู้ชายอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้านอนกอดผู้ชายแล้วฉันจะมาไลฟ์สดให้พวกเธอดูก็ไม่ได้เธอก็เข้าใจปะ <laughs> เธอเข้าใจคำนี้ไหมความหมายคือถ้าฉันนอนกอดผู้ชายอยู่ฉันเปลือยฉันเปลือยเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยสมมุตินะแล้วฉันนอนกอดผู้ชายอยู่ฉันไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดให้พวกเธอดูแบบนี้ได้นะ เออแต่คือคือในขณะที่ฉันนอนกอดผู้ชายอยู่ฉันสามารถส่งแนวทางให้พวกเธอดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะเธอนะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายก็จีบฉันเยอะอยู่นะคะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะอ่า เสียสาวให้ใครดีอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะ <laughs> นะคะอืมแล้วแต่นะคะถ้าใครไม่เข้าก็แล้วแต่เลยนะคะอืมแต่ถ้าใครเข้าก็เข้านะเอาวันนี้รูดอะไร ทุกคนให้เดาว่ารูดอะไรคะตัวนี้อ่ะทุกคนคิดว่าอะไรดี ทุกคนคิดว่าตัวไหนคะ อืมทุกคนคิดว่าตัวไหน คุณวาสนาโอเคแสดงว่าคุณคุณวาสนารู้รู้เรื่องอ่ะทุกคนให้เดาเอานะว่ารูดอะไรนะวันนี้นะ ทุกคนคิดว่ารูดอะไรคะ ทุกคนคิดว่ารูดอะไรเอ่ย รูดอะไรวันนี้ให้รูดตัวนี้ วันนี้ให้รูดตัวนี้นะให้รูดอะไรคะ <laughs> มันไม่แรงค่ะเธอมันจะมาแรงอะไร ทุกคนมันต้องมีความรัก กกกี่โมงคะนะอุ้ยยายเลดี้ออนยายออนนะคะ เธออยู่กับฉันมาเธอเธอก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นคนเคียว เธอรู้อยู่ว่าฉันเป็นคนเคียวอุ้ยเลขสามฉันทำไมขี้ขี้เละขี้เลี้ยวขี้เหร่จังเลยนะคะอาสามทุกคน ทุกคนทุกคนสามนะคะทุกคนเพิ่มหรือยัง เพิ่มเข้าไปหรือยังเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะใครไม่เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวฉันจะอันนี้นะ ใครไม่เพิ่มเนี่ย ใครไม่เพิ่มนะคะเดี๋ยวไอติมจะให้เป็นแบบนี้แล้วกันถ้าใครไม่เพิ่มนะ ถ้าใครไม่เพิ่มเออทุกคนติดตามฉันมาสี่ปีห้าปีน่ะอืมเธอก็รู้อยู่ว่าฉันฉันมีความเคียว อืม สวัสดีค่ะ อ่ะสามแรกทุกคนสามแรกนะ สามอะไร อ่ะสามอะไรคะทุกคนทุกคนคิดว่าสามอะไรคะ ทุกคนคิดว่าสามอะไรคะสี่ร้อยคนดูทุกคนคิดว่าสามอะไร ทุกคนคิดว่าสามอะไรคะ แสดงว่าตอบไม่ได้กัน แสดงว่าตอบไม่ได้กันนะคะ อืมฮัลโหล เออใช่ ใช่ ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเคโอเครู้เรื่อง เออเออเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวสิบนาทีเดี๋ยวโทรกลับ เออมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับสิบนาที อืมอืม อ่ะทุกคน ตอนนี้ ติดตามสี่ห้าปีรู้แล้วด้วยว่ากินผู้ชายไปกี่คนโอ้โหแรงมาก แรงนะ แรงมากเลยนะ เธอแรงนะ เธอแรงมากเลยนะ เธอแรงนะเอออ่ะสามต่อไปอุ้ยปากกาก็จะหมดแล้วเธอถูกหวยนะเธอเธอก็ต้องโอนมาให้ฉันซื้อปากกงปากกาบ้างนะ เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าถูกหวยเธอต้องโอนมาให้ฉันซื้อปากกาบ้างนะพวกเธอเข้าใจไหมสี่ร้อยคนดูนะพวกเธอน่ะ โหคิดคิดถี่คิดไหนปากกาเนี่ยฉันซื้อมานะปกติตลาดด้ามละเท่าไหร่ สิบยี่สิบบาทเนี่ยฉันเนี่ยฉันซื้อมาแท่งหนึ่งเนี่ยหมื่นหนึ่งนะเธอเธอก็เฉลี่ยช่วยกันมาแค่นั้นแหละมันจะได้มีกำลังใจในการซื้อปากกามาเขียนให้พวกเธอหมื่นเดียว หมื่นเดียวค่ะ เห็นไหมคุยกับผู้ชาย <laughs> มันก็มีบ้างปะเห็นไหมล่ะเวลาฉันติดธุระฉันติด คุยอยู่กับผู้ชายน่ะฉันก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องตัวเลขนะ อ่ะสามต่อไป นี่จ้ะ สามต่อไปคือสามนี้ค่ะ สามต่อไป วัดดวง อืม ทุกคนแคปหน้าจอนะคะแขกโทรตามนะ เธอจะเพิ่มไหมยายออน <coughs> เสียงหายไหม เสียงหายไหม สวัสดีค่ะ ฮัลโหลตัวเองแป๊บหนึ่งนะไลฟ์สดอยู่อืม แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาโทรหานะโอเค นี่แหละลูกเพจอ่ะอืมแต่ละคนน่ะเราก็อยากได้ตัวเลขก็อยากได้กันเห็นไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวเขาไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวเขาคุยกับลูกเพจก่อนอืมบอกให้เข้ากลุ่มเข้าอะไรตรงเนี้ยก็ไม่เข้ากันตัวเองนึกออกปะ เออแล้วแบบว่าชอบให้เข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกไหม โอเคตัวเองเปิดห้องรอเลยเปิดโรงแรมรอเลยจ้ะเดี๋ยวไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไลฟ์สดแล้ว ได้ได้ โอเคเลยจ้า อืม ได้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 ค่ะ เห็นไหมเนี่ยผู้ชายก็นัดฉันแล้วเนี่ยเห็นปะผู้ชายนัดฉันแล้ว จะเข้าไม่เข้า เข้าไหมนี้ตรงนี้จะเข้าไหมเนี่ย วันนี้รูดสาม สามเก้าสามหกสามเจ็ดหกสามเก้าเม็ดเดียววัดดวง รู้เรื่องนะ เธอคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะเข้าไปอยู่กับ ไลน์ Official เป็น ไลน์ โอ เอ นะคะ หญิงนุช อืมอ่ะเอาอย่างนี้ <coughs> ไปด้วยเสียใจจ้ะฉันไม่ให้เธอไปหรอกค่ะยายอ่อนนะคะเธอไปเธอก็เฝ้าอยู่หน้าห้องนั่นแหละค่ะ <laughs> จะเข้าไม่เข้าคะเข้าไม่เข้าเอ่ย เออถ้าเข้าก็เข้านะโอเคตามนี้รู้เรื่องไปแล้วไปแล้วทุกคนล่ำลานะเดี๋ยวจุดธูปให้ดูกันสวัสดีค่ะ